เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
ถ้าบุคคล รู้ว่าตนเป็นที่รัก ก็ควรรักษาตนนั้นไว้ให้ดี บัณฑิตพึงประคับประคองตนไว้ให้ได้ อย่างน้อยยามใดยามหนึ่ง ในสามยาม
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ กับสิ่งร้ายๆ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านเจ้าค่ะ นี่คือรายการชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้นะคะ แม่ไก่มากราบสัมภาษณ์แม่ชีแม่ไก่เรียกแม่ชีน้อยนะคะ เพราะว่าท่านก็เป็นผู้ประสานงานกิติมศักดิ์ให้รายการโทรทัศน์ของเราในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน แม่ชีท่านชื่อว่าแม่ชีครูเอวา นั่นเป็นชื่อที่รู้จักกันดี เดี๋ยวจะมีที่มานะคะ ชื่อจริงของท่านคือคุณแม่ชีภูนทิพย์พิบูลกรลพัฒน์ค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านเป็นทูตสันติภาพของมจรเชียวนะคะ และท่านก็ยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการที่ชื่อว่าอาสาสมายเดี๋ยวลองไปฟังกันนะคะ แม่ชีคะ แม่ชีเป็นแม่ชีแล้วก็เป็นครูด้วยถึงได้เรียกว่าแม่ชีครูเอวา รู้สึกยังไงกับชื่อนี้คะ
จริงๆเป็นสรรพนามที่ชอบนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะบวชเป็นโค้ชแล้วก็เป็น
ค่ะ
วิทยากร
ค่ะ
แต่ว่าเวลาไปสอนนะเวลาที่มีใครมาเรียกเราว่าครู
อ่ะ
หรือบรรดาเพื่อนๆเนี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าเนี่ยมีจิตวิญญาณของความเป็นครูสูง
อ่าค่ะ
หรือเป็นคนที่แบบว่ามีเชื้อของความเป็นมนุษย์แม่สูงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออดีเนาะชอบอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มความเป็นครูหรือคำว่าครูหรือเป็นโค้ชเนี่ยในอินเทอร์เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตหรือว่าในสื่อโซเชียลเนี่ยกี่ปีมาแล้วคะ
ประมาณ6ปีค่ะ
6 ปีนะคะ ตอนนั้นก็คือตอนที่วัยรุ่นกำลังถูกจับหัวใจด้วยสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านอินเทอร์เน็ตในโซเชียลอย่างนี้หรือเปล่าคะได้ไหมคะคนติดตามเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าในเพจเดิมนะคะที่เป็น
ค่ะ
ตอนทำอาสาสมัยก็เกือบหมื่น
เกือบหมื่นนะคะ คิดดูก็แล้วกันว่าวันนี้แม่ไก่มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านนะคะมากราบเรียนท่านว่า เอ๊ะการเป็นแม่ครูเอวาของเด็กๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอาสาสมายเนี่ยโครงการนี้มันขึ้นต้นยังไงคะ
จริงๆอาสาสมัยเนี่ยเกิดมาจากกลุ่มอาสา ตอนที่ช่วงเกิดสึนามิ
อ๋อค่ะ
ใช่ก็รวมตัวกันแล้วก็ไปช่วย
ค่ะ
หลังจากนั้นผ่านมา1 ปี
อืม
ก็ ในกลุ่มของจริงๆทุกวงการค่ะมันจะมีใช่และไม่ใช่ <laughs> เราก็รวมตัวกันแล้วก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาว่าอาสาอินดี้
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งตอนหลังก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราอยากมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อว่าอาสาสมัย
ค่ะ ค่ะ
หรืออาสาปันยิ้มคือไปที่ไหนก็ให้ใครได้พบเจอเราแล้วก็มีรอยยิ้ม
ค่ะ ค่ะ งานนั้น พัฒนาเด็กที่จิตใจอย่างไรบ้างคะ
โอ้ตอนนั้น ยังไม่ได้ไปโฟกัส ที่เรื่องจิตใจคือจริงๆอาสาสมัยเนี่ยเกิดมาทั้งหมด11
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ก่อนที่จะยอมสละเมื่อปีที่แล้วเอง
ค่ะ
ค่ะก็ช่วงแรกๆก่อนที่เราจะมาเป็นโค้ชเนี่ย
ค่ะ
คือแบบ ให้เงินให้ของ ไม่ใช่ไม่ดีนะคะแต่ว่าพอให้ไปอ่ะ คำพ่ออะค่ะก็เด้งมาว่าแบบเฮ้ยเราควรที่จะให้เบ็ด ไม่ควรให้แค่ปลา
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือพอไปบางครั้งเราไปในสถานที่เดิม
ค่ะ
ก็ยังคงรอ โดยที่ไม่ได้ถูกพัฒนาเรื่องระบบหรือกระบวนการการคิด
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญในเพจอะค่ะบางทีพอเกิดความเดือดร้อนอะไรที่แบบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะส่งมาขอตังค์
<laughs> ค่ะ
ซึ่งเรามองว่ามันไม่โอเค
มันผลักเขาลงเหวด้วยซ้ำบางครั้งนะคะไม่ได้ส่องตะเกียงแจกของต้องส่องตะเกียง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
นะคะ
ซึ่งพอมาเรียนโค้ชเรียน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเนาะเพราะว่าพอมันมี
ค่ะ
การปรับแนวคิดที่เราเนี่ยแหละค่ะก่อนใหม่เนี่ยพอเราไม่มีเงินไม่มีของแต่เรามีปัญญาละเอาปัญญาออกไปให้อย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันกล้าที่จะออกไปแล้วก็ ผู้คนเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นคือพัฒนาเราด้วยไหมคะ
ใช่ใช่
นะคะ พัฒนาเราด้วยการพัฒนาของเราเนี่ยพัฒนามากไหมคะ
โอ้โหต้องเรียกว่า transform
โอ้
ใช้คำนี้เลยเพราะว่ามัน
ค่ะ
transform ที่ข้างในเรา
ค่ะ
แม่ชีมองว่า คนที่เป็นจิตอาสาค่ะ ทำแล้วจะเสพติด
ค่ะ
แล้วมีเสพติดสองทาง
อืม
เสพติดจนเกิดอัตตา
ใช่ค่ะ
เนี่ยฉันทำฉันเป็นคนดีเห็นไหม
ค่ะ
นู่นนี่นั่นมันจะ
ค่ะติดดี
ใช่กับอีกอันหนึ่งคือ ทำแล้วไม่เหลืออะไรเลย
แปลว่า
ทำทิ้งทำไม่เอาอะไรเลย
วาง ทำแล้ววางปล่อยดี
ใช่ ซึ่งเมื่อก่อนน่ะแม่ชีเป็นไอตัวแรก
อ่าค่ะ
เหนื่อยมาก แต่พอมาเป็นไอตัวหลัง
อืม
ความสุขมันเยอะขึ้นมากๆใช่
โอ้ดีมากคำนี้นะคะคำนี้ดีมากเลยว่าถ้าเราทำดีแต่เรายังติดดียึดดีไว้นะคะเราจะเหนื่อยมากค่ะแต่ว่าถ้าเราทำดีแล้วปล่อยดีเราก็จะ สบายและได้ช่วยคนอื่นขณะที่เราได้ช่วยตัวเองด้วยนะคะพัฒนาตัวเองจิตใจตัวเองและคนอื่นก็ดีไปพร้อมๆกันด้วยสังคมก็จะดีด้วย แม่ชีคะเรื่องส่วนตัวบ้างนะ
ขออนุญาต
ใครอ่ะได้ค่ะ
นิดเดียวได้ไหมคะ จากเมื่อกี้ที่บอกว่า transform
ค่ะ
การที่มัน transform แล้วดีเนี่ยค่ะ
อืม
เราอาจจะมองว่าเราออกไปช่วยคนนู้นคนนี้
อืม
สังคมดีขึ้นผู้คนดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราเสพติดแววตาของคุณตาคุณยายที่แบบรอของแล้วแบบพอเราไปให้แล้วแววตาเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปล่งประกาย
ค่ะ
ติดอย่างนั้นนะคะ
อืม
จนวันที่แบบว่ามาเรียนโค้ชเนี่ยแหละค่ะเหมือนมัน ตกผลึกอะไรบางอย่าง กลับมาดูข้างในทำไมเราต้องไปรู้สึกยินดีกับสายตาแบบนั้นในขณะที่เราอยู่บ้านเดียวกันกับแม่ อยู่กับลูก ยังไม่มีเวลาคุยกันเลย
นั่นคือคำถามที่กำลังจะถามค่ะ แล้วแม่ชีบอกว่าขอตรงนี้นิดหนึ่งนะคะคำถามที่ใครจะถามคือว่าถ้าคุณพัฒนาสังคมข้างนอกแล้วแล้วสังคมในบ้านของแม่ชีพัฒนาไหมคะ
นั่นแหละค่ะคือจุดที่เป็น transform จริงๆ เมื่อก่อนที่บ้านไม่เข้าใจเพราะว่าแม่ชีทำหนักมาก ยอมทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงเงินทุกอย่างหมดเงินเป็นหลักล้านในการแบบทำอะไรแบบนี้ทีนี้พอเราคิดได้
ค่ะ
เริ่มที่จะจัดสรรเวลา อย่างชอบออกกำลังกาย พาแม่ไปด้วยเอาลูกไปด้วยสร้างสัมพันธ์สร้างสุขภาพ ทำงานถ้ามีเวลาแล้วเวลาตรงเอาลูกไปด้วยเอาแม่ไปด้วยให้เขาได้เห็นในสิ่งที่เราเป็นแล้วเขาก็ภาคภูมิใจในความเป็นเราได้เห็นได้รู้จักกันจริงๆมันดีตรงที่ว่าแม่ชีมองว่าเมื่อก่อนที่แม่ชีทำจิตอาสาก่อนเลย
ดีขึ้นไหมคะ
เพราะเราค่ะ
อ๋อเราไม่ได้เต็มเปี่ยมก่อนแล้วไหลออกไปข้างนอกแต่ว่าเราขาดข้างใน
ถูก
โอเคเข้าใจเจ้าค่ะอันนี้ดีมาก
พอเราเต็มค่ะ
อ่า
แล้วออกไป
ค่ะ
มันเป็นอีกแบบนึงเลย
เต็มจากไหนคะ
เต็มจากบ้านเราเข้าใจเรา
<laughs> โอเคค่ะ
เราเข้าใจที่บ้านเราแต่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเราขาดความรัก
นั่นไง ค่ะ ใช่ค่ะ
เราอยากให้แม่เห็นเราเราอยากให้ลูกเข้าใจเรานู่นนี่นั่นแต่พอวันที่เราเห็นเขาเราเข้าใจเขาเราเรียนรู้เขาเนี่ย
ค่ะใช่ ค่ะ
มันเหมือนเราเรียนรู้ตัวเองเนี่ยแหละ
ค่ะ
ทีเนี้ยจริงๆคือต่อให้ออกไปข้างนอกอ่ะคุณจะเห็นไม่เห็นคุณจะอะไรไม่อะไรมันเรื่องของคุณเราได้ทำหน้าที่เราแล้วแล้วเรามีความสุขกับเรากับครอบครัวเรากับสิ่งที่เราทำ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่ามัน transform ชีวิตเราไปเลย
ดีมากนะคะการที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ต่อจากนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะได้กลายไปเป็นการที่ เป็นแม่ชีหรือว่ามาบวชเป็นแม่ชีกลายเป็นดูอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะแม่ไก่เรียนถามทิ้งท้ายไว้ได้เลยค่ะว่า รู้สึกยังไงกับการที่โอ้มีคนชื่นชมเป็นหมื่น ขณะนี้มาบวชเป็นแม่ชีซึ่งการเป็นแม่ชีเนี่ยจะต้องลดอัตราตัวตนตรงนั้นทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปไม่ต้องชื่นชมยินดีเอาใครเขาว่ายังไงก็ว่าแม่ชีลองทิ้งท้ายสักนิดเพราะว่าเด็กที่ดูอยู่ต้องการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะมากมาย
ต้องกลับไปที่เป้าหมายในใจก่อนค่ะคุณต้องการเป็นเพราะอะไรคุณอยากทำแบบนั้นเพื่ออะไรเพื่อใคร
ค่ะนั่นคือเป้าหมายเป้าหมายของแม่ชีคือต้องการทำเพื่ออะไรคะ
แม่ชีมีความรู้สึกมาตั้งแต่เด็กๆว่าฉันเกิดมาบนแผ่นดินเนี้ยเพื่อทำอะไรบางอย่างให้กับสังคมให้สังคมดีขึ้นเพราะมีเรา แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นทำก็เลยได้คำของครูบาอาจารย์ก็คือพระอาจารย์มหาหันษาธรรมหาโซ
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านอยู่ที่มจร
ค่ะ
ท่านบอกว่าเวลาทำอะไรให้ทำทิ้งลูกทำอย่าไปยึด แล้วแบบก็จากที่บอกเมื่อสักครู่อะเมื่อก่อนทำแล้วยึด
ค่ะ
เหนื่อยเครียด
ค่ะ
แต่พอเราทำทิ้ง
ค่ะ
มันเกิดประโยชน์ที่เราได้ไปทำแล้วก็คือจบแล้ว
ค่ะ การทำทิ้งของแม่ชีน้อยรูปนี้นะคะทำให้เราจะได้เห็นชีวิตของเธอในตอนถัดไปก็คือชีวิตขณะที่ก้าวจากความเป็นฆราวาสมาเป็นนักบวชซึ่งการทำเช่นนั้นต้องอาศัยความกล้าหาญอย่างมากและต้องทิ้งจริงๆ เราจะฟังและติดตามเธอในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับความรู้สึกดีๆความรู้ดีๆนะคะ นี่คือชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะ
เป็นกำลังใจ